ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการแจกแจงตัวเลข เริ่มจากวันนี้คุณสมบัติการสลับที่การเปลี่ยนกลุ่มและการกระจาย เริ่มจากการบวกนะคะ เช่น อันแรกเลยเริ่มจากการบวกก่อนนะ a บวก b เท่ากับ b บวก a เมื่อ a หรือ b หรือ c แทนจำนวนเต็มใดๆ นั่นคือ5บวก3เท่ากับ3บวก5เราจะเห็นได้ว่าสามารถสลับที่กันได้โดยที่ ผลลัพธ์ออกมาก็จะอยู่คงเดิม สามารถสลับที่กันได้ถ้าเป็นการบวก แต่ต่อไปจะเป็นการลบ การแจกแจงเกี่ยวกับการลบ การลบจะไม่สามารถสลับที่ได้ สามารถสลับที่ได้สาเหตุที่การลบจะไม่สามารถสลับที่ได้เนื่องจากว่า ผลลัพธ์ออกมามันจะไม่ตรงกัน อันนี้นะคะ เช่น A ลบ B ไม่เท่ากับ B ลบ A นั่นคือ5ลบ3ไม่เท่ากับ3ลบ5คือผลลัพธ์ออกมาถ้าเกิดเราสลับที่กันแล้วผลลัพธ์ออกมามันจะไม่ตรงกัน มันจะไม่ได้ อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้การลบจะไม่สามารถสลับที่ได้ ไม่เหมือนกับการบวก ถ้าเป็นการบวกจะสามารถสลับที่กันได้นะคะนี่ไงผลลัพธ์
ครับ
สังเกตได้เลยนะคะว่าอย่าง5ลบ3สาเหตุที่ไม่เท่ากับ3ลบ5คืออย่างถ้า5ลบ3จะเท่ากับ2แต่3ลบ5จะลบกันไม่ได้ มันจะติดลบ ยอดข้างหลัง จะไม่คงเดิม3ลบ5ลบไม่ได้ติดลบอีก2เท่ากับอันนี้จะติดลบ2มันจะไม่ได้ ยอดมันจะไม่เหมือนกัน ยอดมันจะไม่คงที่
ไป
ต่อไปจะมาพูดถึงคุณสมบัติของการคูณ ถ้าจำนวนตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปคูณกันอาจเขียนสลับที่กันได้ โดยผลคูณนั้นยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เช่น a คูณ b เท่ากับ b คูณ a นั่นคือ5คูณ3หรือ3คูณ5อันนี้คือคุณสมบัติของการสลับที่ของการคูณ เห็นชัดๆเลยว่าอย่าง5คูณ3เท่ากับ15หรือ3คูณ5ก็เท่ากับ15จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ สุดท้ายนี้ก็คือจะได้ตัวเลขเท่าเดิม ซึ่งสามารถสลับที่กันได้ นี่คือคุณสมบัติของการคูณ ต่อไปเป็นการหาร การหารจะไม่มีคุณสมบัติของการสลับที่ เพราะเมื่อสลับที่กันแล้วทำให้ค่าเปลี่ยนไป เช่น a หาร b จะไม่เท่ากับ b หาร a นั่นคือ 5 หาร 3 ไม่เท่ากับ 3 หาร 5 หรือเช่นยกตัวอย่าง 5 หาร 3 เท่ากับ 1.66 แต่ถ้า 3 หาร 5 จะเท่ากับ 0.6 เห็นแล้วว่าผลลัพธ์ข้างหลังจะไม่เท่าเดิม จึงไม่สามารถที่จะสลับที่กันได้ นี่คือคุณสมบัติของการหาร